สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่คุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงสำหรับ FC ท่านใดนะคะที่เข้ามารับฟังคลิปเป็นครั้งแรกฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยนะคะและหากท่านชอบคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์เพื่อเป็นอีกหนึ่งกำลังแรงใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะชาวราศีมังกรท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดนะคะ สำหรับท่านใดที่เกิดในลัคนามังกรท่านสามารถรับฟังคลิปนี้ได้เลยค่ะชาวราศีมังกรทุกท่านคะดาวอาทิตย์จะย้ายในวันที่ 17 สิงหาคมถึงวันที่ 17 กันยายน 2568 และการย้ายครั้งนี้จะย้ายมาอยู่ในภพเรือนเกษตราธิบดีนะคะดาวอาทิตย์ขออภัยนะคะดาวอาทิตย์ย้ายมาเป็นเกษตรแต่มาอยู่ในภพเรือนมรณะยังไงก็ไม่ต้องตกอกตกใจไปค่ะเพราะว่าในช่วงระยะเวลานี้ท่านจะมีโชคลาภและข่าวดีเกิดขึ้นไม่ว่าท่านตั้งใจที่จะทำอะไรก็ตามมักจะประสบความสำเร็จนะคะแต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดสิ่งที่อยากจะขออนุญาตเตือนท่านล่วงหน้าเลยก็คือว่าช่วงนี้นะคะ การที่ท่านจะทำอะไรก็ตามทั้งเรื่องงานและเรื่องส่วนตัวนะขอให้ท่านนั้นละเอียดรอบคอบและรัดกุมนะคะอย่าประมาทเด็ดขาดอย่าไว้ใจคนง่ายอย่าเชื่อใจคนมากนักให้ท่านเชื่อใจตัวเองและจะต้องซื่อสัตย์นะคะสิ่งที่ไม่ดีอย่าเข้าไปใกล้อย่าแตะเด็ดขาดเพราะช่วงนี้มีคนจับตาดูท่านอยู่นะ หนึ่งก็คือว่า ถ้าท่านมีความลับใดๆก็ตาม หากท่านทำตัวไม่ดีระวังถูกเปิดโปงระวังความลับจะถูกเปิดเผยนะคะขอให้ท่านระมัดระวังให้มากๆในช่วงระยะเวลานี้และที่สำคัญนะคะศัตรูจะกลับมาเป็นมิตรข้อนี้ล่ะค่ะเป็นสิ่งที่ท่านนั้นจะต้องไม่ไว้ใจเด็ดขาดท่านใดที่มีศัตรูในที่ทำงานหรือสายงานที่ท่านทำ ชาวมังกรราศีมังกรดาวอาทิตย์ย้ายรอบนี้เป็นช่วงที่ท่านมีเสน่ห์นะคะมีเสน่ห์คนนิยมชมชอบมีมธุรสวาจาในการใช้คำพูดนะคะพูดจาเรื่องอะไรก็ตามคนเขาจะเชื่อในสิ่งที่ท่านพูดฉะนั้นท่านจะต้อง ระมัดระวังอย่าเชื่อใจคนง่ายเพราะว่าช่วงนี้นะคะด้วยพลังงานในตัวของท่านการกระทำของท่านและสิ่งที่เกิดขึ้นกับท่านรอบข้าง นะคะ จะดึงดูดคนเข้ามาหาท่านทั้งมาเพื่อเป็นมิตรมาเป็นมิจฉาชีพก็มีด้วยฉะนั้นท่านจะต้องมีวิจารณญาณถ้ามีใครก็ตามเข้ามาพูดคุยอะไรกับท่านในช่วงระยะเวลานี้ท่านจะต้องไม่เชื่อเขาง่ายนะคะอย่าหวั่นไหวในสิ่งที่เขาพูดจงมุ่งมั่นตั้งใจทำงานให้เต็มที่และที่สำคัญ เหมาะแก่การสะสางเหมาะแก่การแก้ไขหรือว่าเคลียร์ปัญหาเก่าๆนะคะท่านใดที่กำลังไกล่เกลี่ย ถ้ามีคู่กรณีนะคะกำลังขึ้นโรงขึ้นศาลไกล่เกลี่ยช่วงนี้ท่านจะประสบความสำเร็จนะคะท่านจะ จบจากปัญหาเก่าๆไกล่เกลี่ยแล้วก็จะประสบความสำเร็จค่ะมีการเดินทางค่อนข้างที่จะบ่อยด้วยนะบางท่านจะได้เดินทางไกลไปถึงต่างถิ่นต่างแดน บางท่านก็อาจจะได้เดินทาง ไปต่างจังหวัดแบบปุบปับฉับพลันจะมีเรื่องที่ท่านคาดไม่ถึงเกิดขึ้นปัญหาใหญ่ๆนะคะที่ท่านนั้นพยายามที่จะแก้ไขไม่คิดว่าจะแก้ไขได้และท่านกำลังพยายามที่จะแก้ไขอยู่ ช่วงนี้ล่ะค่ะท่านจะแก้ไขสำเร็จหลายท่านจะมีข่าวดีเรื่องมรดกทรัพย์สินด้วยนะคะคือพูดง่ายๆช่วงนี้นะคะ ท่านนอกจากท่านจะมีการเดินทางบ่อยแล้วท่านยังจะจัดการเรื่องมรดกทรัพย์สินต่างๆสำเร็จด้วยหลากหลายท่านนะคะหลายท่านเลยนะจะมีการเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยย้ายที่นอนชั่วคราวก็มีด้วยเช่นเดียวกันค่ะบางท่านอาจจะเป็นการเปลี่ยนงานย้ายงานนะคะที่ทำงานของท่านที่ทำงานใหม่ของท่านจะอาจจะอยู่ไกล จากที่ทำงานเดิมได้ทำงานใหม่บริษัทใหม่ นะคะที่พักก็ไกลท่านจะมีการตัดสินใจย้ายที่อยู่อาศัยหรือบางท่านอาจจะเป็นลักษณะที่ว่าได้รับมอบหมายจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะได้เป็นตัวแทนผู้หลักผู้ใหญ่ เดินทางด้วยเพื่อทำงาน แทนใครบางคนแทนผู้หลักผู้ใหญ่ ช่วงนี้ท่านก็อาจจะมีการย้ายที่อยู่อาศัยหรือต้องไปพักค้างอ้างแรมที่อื่นก็มีด้วยเช่นเดียวกันนะคะบางท่านไปเที่ยว ช่วงนี้ก็ต้องไปนอนค้างแรมที่อื่นก็มีด้วยเช่นเดียวกันคือพูดได้ง่ายในช่วงระยะเวลานี้ถึงแม้ว่าดาวย้ายมาอยู่ในตำแหน่งมรณะแต่ว่ายังมีดาวอังคารเป็นสุภะนะคะและที่สำคัญ ดวงชะตาของท่านในช่วงนี้จะไม่มีคำว่าแย่ถามว่าเหนื่อยไหมมีค่ะมีเหนื่อยเพราะว่าท่านกำลัง ทำอะไรบางอย่างและมีเป้าหมายกับเรื่องราวเหล่านั้นนะคะจากการมรดกหรือกำลังดำเนินการด้านเอกสารกำลังแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับเรื่องราวภายในบ้านนะคะทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านทำในช่วงนี้ถึงแม้ว่าจะต้องใช้ความพยายามมากหน่อยนะคะมีการแก้ไขปัญหาอยู่บ้างแต่สุดท้ายแล้วท่านจะทำสำเร็จนะคะคาดหวังสิ่งใด มักจะได้มาซึ่งสิ่งนั้นแต่เหนื่อยน้อยเพราะว่าดาวอังคารมาอยู่ในภพเรือนสุภะแต่ดาวอังคารนี้บอกได้เลยว่าถ้าท่านได้สัมผัส กับคำว่าสุภะกับอังคารนี่โอ้โหปาดเหงื่อกว่าจะสำเร็จนะคะแต่ข้อดีก็คือว่าดาวอาทิตย์ที่เป็น ที่ย้ายมาอยู่ในภพเรือนมรณะนะคะคำว่ามรณะไม่ใช่เรื่องร้ายมรณะมันจะมีการจบสิ้นนะคะมีการจบสิ้นจากสิ่งเก่าๆเดิมๆจากปัญหาเก่าๆเดิมๆและที่สำคัญท่านจะมีชื่อเสียงจากสิ่งที่ท่านทำงานที่ท่านทำไม่ว่าจะเป็นงานอะไรก็ตามนะคะจะนำมาซึ่งเกียรติยศชื่อเสียงมีรายรับเข้ามาเพิ่มมากขึ้นโดยเฉพาะท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหานะคะเป็นงานที่ ปิดบังซ่อนเร้นไม่สามารถบอกใครได้เปิดเผยกับใครได้ หรือท่านใดที่ทุบทำลายนะคะทุบตึกอะไรก็ตาม วิศวกรอะไรที่ทำงานตากแดดตากฝนเป็นงานที่คนอื่นไม่อยากทำช่วงนี้ราคางานเหล่านี้จะทำให้คนจับจ้องท่านคนจะจ้องมองมาที่ท่านงานจะทำให้ท่านเป็นผู้ที่มีชื่อเสียงนะคะและที่สำคัญท่านจะกลายเป็นคนที่มีเครดิตในงานหรือสายงานที่ท่านทำจากฝีมือจากการกระทำของตัวท่านเองฉะนั้นนะคะในช่วงระยะเวลานี้ถ้าท่านกำลังทำอะไรก็ตามและมีความคาดหวังในเรื่องนั้นๆท่านจะได้ทำหลายท่านนะคะจะได้ริเริ่มโปรเจกต์โครงการ ใหม่ๆอาจจะเป็นเรื่อง ส่วนตัวหรือบางท่านได้ริเริ่มสิ่งใหม่ๆอาจจะเป็นในเรื่องของ งานประจำก็ได้ได้รับความไว้วางใจผู้หลักผู้ใหญ่มอบงานใหม่ๆให้ท่านรับผิดชอบถ้าท่านรับงานอิสระฟรีแลนซ์รับงานทั่วไปนะคะไม่มีต้นสังกัดช่วงนี้นะคะ ลูกค้าจะนำงานใหม่ๆมาให้กับท่านท่านจะได้ทดลองทำอะไรใหม่ๆซึ่งเป็นสิ่งที่ท่านนั้นไม่ได้สัมผัสมาไม่เคยได้สัมผัสมาก่อนเป็นงานใหม่คือทำไปแก้ไขกับปัญหาไปเรียนรู้ไปและท่านจะมีความรู้สึกว่าสนุกกับการทำงานมีความสุขมีคำว่าข่าวดีเกิดขึ้นทั้งเรื่องงานและเรื่องส่วนตัวนะคะมันจะมีเรื่องที่ท่านไม่คาดหวัง ไม่คาดฝันเกิดขึ้นแต่เป็นเรื่องที่ดีนะ เป็นเรื่องที่ดีชาวมังกรราศีมังกรที่ผ่านมาท่านค่อนข้างที่จะเหนื่อยนะคะ ช่วงนี้ ท่านก็เหนื่อยแต่ในความเหนื่อยมันจะมีคำว่าโชคลาภและข่าวดีเกิดขึ้นกับท่านนั่นเองนะคะในช่วงระยะเวลานี้ขอเพียงท่านลงมือทำจะมีเรื่องน่ายินดีเกิดขึ้นมีความสุขค่ะมีชื่อเสียงนะคะได้รับความไว้วางใจจากคนรอบข้าง หลายท่านนะคะหน้าที่การทำงานจะมีการปรับเปลี่ยนและเป็นการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดี ได้ รับมาซึ่งบางสิ่งบางอย่าง จะมีบางอย่างเพิ่มเข้ามาในชีวิตของท่าน อาจจะเป็นงานใหม่หรือว่าได้รายรับเพิ่มขึ้นหรือได้ทรัพย์สินเพิ่มเข้ามานะคะขออวยพรให้ชาว ราศีมังกรทุกท่านเฮงๆปังๆนะคะหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองถ้าทำอะไรอยู่และมีความรู้สึกว่าเหนื่อยไม่อยากทำอย่าคิดแบบนั้นท่านจะต้องสร้างพลังบวกให้กับตัวเองเพราะสิ่งที่ท่านทำในช่วงนี้นะคะท่านมักจะประสบความสำเร็จ สิ่งที่ท่านทำจะทำให้ท่านโด่งดังมีชื่อเสียง คนรู้จักท่านเพิ่มมากขึ้นอย่างแน่นอนค่ะโดยเฉพาะท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาลุยให้เต็มที่งานหนักงานยากงานเหนื่อยอย่าได้ท้อแท้นะคะ ค่ะกราบขอบพระคุณทุกการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้าขอให้ทุกท่านเฮงๆปังๆหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนะคะสวัสดีค่ะ